เอารถตู้ไหมเอ้ยได้ เอ ที วี แบบอ้าว เมื่อกี้มี เอ ที วี อยู่ข้างหน้าแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตากูเลย อะไรบังกระจกนะ เดี๋ยวพายุเข้าพอจะได้ออกเดินทางกูหิวข้าวจะตายห่าอยู่แล้วเฮ้ยทำไมตัวกูหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเหี้ยรถตู้โคตรเร็วร้อยยี่สิบเหี้ยความเร็วร้อยยี่สิบโคตรเร็วอ่ะ
ขอมีบ้าน
มึงตาย เปียง ติดผนังเลยเหี้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ
เฮ้ยอะไรอะทำไมมันได้
ตายเถอะเออกูซ้ำกูซ้ำ ฮะ
ไม่ตัวนี้
ไอ้เหี้ยมึงเดอะฮักบ่นี่ อืมตายเถอะนะ
ว่าไม่ตาย
อืม มึงตายเถอะ ไอ้เหี้ยมึงตายเถอะ เออกูขึ้นไปซ้ำแม่งเลย อืมอืมติดผนังไปไปพอดับรถ อะ กูออกมานอกหลังคาบ้านเฉยเลยนี่ไงเอาไม้ตียุงตีมัน อืม อืมโอ้ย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 โอ้เขาหิวอ่ะบีเขาจะตาย
เขาก็หิวเหมือนกัน
บีนะแอบแดกข้าวหมดบ้านน่ะ
มันยังไม่หมดตอนแรกอ่ะ
มันยังไม่หมด <laughs> แสดงว่ามึงแดกจริง
ไอ้มันยังไม่หมด
นั่นไงอาหารมึงเยอะกูคือมึงแดกจริงๆนิสัยเฮ้ยมีน้ำมันมีน้ำมัน อืม เก็บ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 น้ำมันก่อน เติมได้ปะเนี่ย มีน้ำมันปะ ไม่มีอยู่ บีดับรถเหรอ เฮ้ยทำไมรถสตาร์ทไม่ติดน้ำหมดเหรอ บีเขาว่าน้ำรถหมดแน่เลย เฮ้ยเขาตายเขาตาย ในบ้านมีไปเปิดไปเปิดไปเปิดเอาผีออกมาดิบีเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวน้ำมันรถหมดไปเปิดเอาผีออกมาแล้วก็วิ่งไปเลยแล้วก็วิ่งหนีไปเลยเปิดประตูไว้อะเออเฮ้ยเปิดมาอีกฝั่งดิประตูอะมันเปิดได้ฝั่งเดียวเหรอ
น้ำมัน เอ้ย
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์กูสู้กับเดอะฮักไอ้เฮียถังน้ำมันกับขนมกูกระเด็นออกจากรถไปหมดเลย ไหนดูดิมีอะไรที่จำเป็นหรือเปล่าเฮ้ยมันมีกันชนด้วยอ่ะ เออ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 กูตายกูตาย ขึ้นรถ ถึงเวลากูแก้แค้นมึงละโอ้ตายเธอเย้กูหัวร้อนแล้วเติมโรบักซื้อปืนนะยัดแม่ เฮ้ย รถดับ อุ้ยเจอ อาร์ พี จี <laughs> มึงตายได้เด็กเปรต เอ้ยฮะพ่อมึง อาร์ พี จี ยิงลดเลือดไปหน่อยนึง เรียบร้อยเคลียร์โอ้โหของเต็มเลยพี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแดกก่อนเลยกูไม่แบ่งด้วยมันมีของแบบแปลกตาแปลกใจไปหมดเลยน้ำก็จะหมดน้ำมันเครื่องก็จะหมด กูนึกว่าจะผ่าหัวกูละเฮ้ยบีโดนอะไร
อ่า
วายโดนพิษตายขามึงเขียวแล้วตอนเนี้ยมึงโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ยอ๋อถังสารเคมีมึงกดยกเหรอ
เออ
โอ้ซนนะมึงเนี่ยตายไปซะ เวพ่อมึงอ่ะมึงแหววมึงแหววมึงแหว
กระสุนมึงหมดแล้วยวน
อ่ะมึงรู้ได้ไงอ่ะ มึงแหวว มึงแหวว ว้ากูตาย มึงแหวเหรอ มึงแหวไงกูกลัวมึงกัดคอกูอ่ะมึงเขียวเหมือนเหมือนซอมบี้เลย
หมดยัง ข่วย ขวามือขวามี
อะไรอะขวามืออะ กูอยากรู้จริงรถเบรกไงวะข้างในมีของปะไม่มีไปเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมตัวมึงซ้อนกับกูอะ
ว้า มี
ไอ้เหี้ยถนนขับยากกูขับข้างๆเอาก็ได้วะไอ้เหี้ย ล้อไม่ตกถนนอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย เออน้ำมันรถหมดข้างหน้ามีบ้านพอดีปล่อยรถไหลนี่นี่วิธีเข็นดูนะ เป็นไงเท่ป่ะ เข็นรถไงเข็นรถเฮ้ยเร็วด้วยเนี่ยเร็วด้วยนะทำเป็นเล่นไป
เออไม่
เฮ้ยบี รถไร้น้ำมันขึ้นมาเร็วเร็ว เร็วกูรู้วิธีขับแล้วรถไร้น้ำมันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นอะไรเลยขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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  เปิดไฟเปิดไฟรถหน่อยบ้านนี้มีผีปะเนี่ย กูออกรถละ สวัสดีจ้า มีใครมาต้อนรับไหม
บีรถไหลรถไหล
อู้ของเต็มเลย
บีรถไหล
ไหลไปไหนเฮ้ย
เอาเบรกมือขึ้นแล้วแต่มันยังไหลอยู่
เอาถังน้ำมันออกหยิบดีๆมึงทิ้งกูไอ้สัส
กูหยิบไม่ได้ บีมาช่วยหน่อย
อุ้ยกูเจอ เอ เค สองโบกโอ้โหของเต็มเลยมีล้อรถใหม่ด้วยล้อรถแดกบีเอารถกลับมา
บีมึงดูจอ
เอาถังน้ำมันมาเร็วๆ อะไร กูเหลี่ยมอะกูเหลี่ยมหมดไอ้สัตว์ เกมนี้กูต้องเหลี่ยมว่ะไม่เหลี่ยมไม่ใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ว่ะตายไปซะมึง ตัวถ่วงกูชัด
บี
อืม อืมอืมอืม เฮ้ยฮิควยกูตกใจหมดไอ้สัส กูนึกว่าเกมผีอ่ะ
อะไร อะไร
ต้นหอมลอยมากระแทกหน้ากูกูสะดุ้งกูตกใจจริงนะเมื่อกี้เนี่ย
บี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 
เอา
บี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  บี
เบรกมือครับเบรกมือเออรถไหลรถไหล
รถไหล ยิงอะไรอ่ะ
ยิงมันนั่นแหละตายแล้วกินอาหารด้วยอาหารเต็มเลยเฮ้ยนี่ประตูรถใหม่เอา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 ถังนี้ไปด้วยถังนี้จำเป็นเฮ้ยพวกฟันเฟืองเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยล้อใหม่ล้อแดก ว้าฟ้าผ่าต่อหน้ากูเลยเฮีย ไปไปฝนหยุดแล้วรีบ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  อ่ะ กระจัดกระจายพ่อมึงฟ้าผ่ารถ ว้าว ว้าวว้าว พังทั้งคันเลยเฮีย
ไอ้
ว้าว อีกดอกเอออุตส่าห์กูขับรถไร้น้ำมันมึงยังจะผ่ากูอีกผ่าอะไรกูเยอะแยะโอ้ยถ้าผ่าอีกทีนะกูจะลบแมปส้นตีนนี้ออกจากโรบอกกู ไหนเช็คอันนี้ที่มีของว่าเอ้ยมีอยู่นะเฮ้ยมีของเต็มเลยเฮ้ยของเต็มพื้นเลยมีปืนมั้ยน่ะ ไปยัง ไปถึงเวลาออกลุยแล้วล่ะบี ไม่มีอาวุธไปเลยกูวิ่งละ เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เด็กแว้น
<laughs> เด็กแว้น
เด็กแว้น
วิ่งข้างหน้าของเต็มเลยต้องมีปืนแล้วแหละเฮ้ยปืนปืน เคสวย
ตายเอาไอ้เหี้ยกูหิวตาย
อุ้ยกูเจอหม้อน้ำเทพหม้อน้ำมีน้ำเท่าไหร่วะเนี่ยหม้อเนี้ยโอ้โหน้ำสิบห้าเย็ดเข้กูปิดไฟก่อนมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเอ้ยทำไมรถกูขาวขึ้นอ่ะทำไมรถกูจู่ๆก็สะอาดอ่ะไอ้เหี้ยกูผสมน้ำมันกันแบบมั่วจัดอ่ะ ทำไมรถสตาร์ทไม่ติดวะ เหี้ยรถสตาร์ทไม่ติดขอสัมภาษณ์หน่อยครับทำไมคุณถึงมาอยู่ในพื้นที่ห่างไกลอย่างนี้คนเดียวเหรอครับคุณไม่พูดเหรอครับคุณชื่ออะไรครับคุณมิวแทนอ๋ออันนี้คุณอยากเดินไปเป็นเพื่อนผมเหรอครับคุณอันนี้ใช่ไหมอ่ะคุณเคยดูแบบคลิปพี่ตูนวิ่งใช่ไหมอ๋อคุณอยากวิ่งด้วยใช่ไหมครับโอเคครับได้เลยครับ คุณยังไม่เลิกตามผมอีกเหรอครับโอ๊ะ อ้าวแม่งไปเลยงอนกูเลยเฮีย